สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ ช่องของป.ปลาช่องที่ซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออก ก็ มีอยู่ หลายชนิดราคาพอสมควรนะฮะที่ช่องป.ปลานั้นได้ประกาศรับซื้อเข้ามาแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายขายออกให้กับนักสะสมที่ยังไม่มีที่จะเก็บสะสมนะฮะบางครั้งบางคนบางท่านเนี่ยก็ ยังหาไม่ได้ก็ยังมี เข้ามาสอบถามกับ ทีมงานของป.ปลาฮะกับน้องแอดมินนะฮะ ทุกวันเนี่ยจะมีแฟนๆรายการเนี่ยถามหามากที่สุดนั่นก็คือ เหรียญ10 บาทฮะ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกัน ก็มีถามกัน มากพอสมควรฮะคือง่ายๆว่ามีทุกวันฉะนั้น แน่นอนฮะเหรียญ10 บาทหมุนเวียนฮะ ก็ จะไม่พอ ช่องป.ปลานั้นต้องบอกว่าไม่พอนะฮะวันนี้ก็เลยมาขอรับซื้อจากแฟนๆรายการอีก ก็เริ่มกันจากอันดับที่1เลยนะฮะก็คือเราจะประกาศรับซื้อจากอันดับที่1จนไปถึง รู้สึกจะเป็นอันดับที่7ฮะวันนี้ป.ปลาจะมาขอประกาศรับซื้ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าคลิปที่ผ่านไปนั้น ก็เคยทำเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท ก็เคยทำเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทที่ประกาศรับซื้อไปแต่ในเมื่อของไม่พอนะฮะหรือว่า วนนะป.ปลาก็จะทำวนไปตัวไหนขาดมากกว่ามีลูกค้า แฟนรายการเนี่ยถามขอแบ่งปันมากกว่าเนี่ยป.ปลาก็จะมาประกาศ ชนิดนั้นเหรียญชนิดนั้นเหรียญราคานั้น ออกอีกนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอันดับที่1ไปถึงอันดับที่7นะว่ามีปีอะไรพศอะไรกันบ้างนะฮะเพราะว่า เหรียญไม่พอท่านผู้ชม เดี๋ยวปีนั้นเข้ามาปีนี้ก็ขาดปีนั้นเข้ามาปีนี้ก็ขาดป.ปลาก็เลยอยากจะมาประกาศซ้ำย้ำเตือนกับแฟนๆรายการว่าใครที่มีนะฮะ ใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายกับช่องป.ปลาได้ฮะเราเริ่มกันก่อนเลยนะฮะสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียน หายาก ติดอันดับที่1ก็คงจะเป็น ปีพ.ศ. 2531ฮะ ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชม 60,200 เหรียญฮะ 60,200 เหรียญป.ปลานี่ก็จำบางครั้งก็จำไม่ได้ท่านผู้ชมจะต้อง จดจำนวนของการผลิตแต่ละพศลงมา ยอมรับว่าจำไม่ได้ฮะแต่ เพราะว่าปิดผลิตออกมาเนี่ย แต่ละปีพศไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมก็ปอปาก็คงจะจำไม่ได้เอาเริ่มกันก่อนนะจะไล่ยาวเลยนะปอปาจะเริ่มประกาศไล่ยาวปีพศ 2005 อันนี้ตัวอย่างท่านผู้ชมนะ ปีพศ 2531 นะฮะเหรียญ10 บาท ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1ปอปาประกาศรับซื้อ ให้ราคาเหรียญละ เริ่มตั้งแต่เหรียญผ่านใช้นะฮะ700สภาพดูดีเรื่อยไปเนี่ย ก็ให้ถึง 1,000 บาทฮะ ถึง 1,000 บาท แต่สำหรับในแพ็คนะฮะ สำหรับในแพ็ค ปอปานี่ให้อยู่ประมาณ 1,200 นะฮะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศ 2531 อาจจะถึง 1,250 ฮะ เพราะว่าอยู่ในแพ็คเนี่ยที่กรมธนารักษ์เขาทำออกมานะฮะก็จะมีราคาสูงกว่าเหรียญที่เราหมุนเวียนกันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ประมาณนั้นนะฮะ ถ้า อยู่ในระบบหมุนเวียน อย่างนี้นะฮะใครส่งมาขายปอปาเริ่มให้ตั้งแต่เหรียญละ700ถึง 1,000 บาท ต่อมาฮะเดี๋ยวเราจะไปกันยาวเลยฮะเป็นปีพศ 2541 ฮะ หายากติดอันดับที่ 3 ยอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ 970,000 เหรียญ ปอปาประกาศรับซื้อไปนะฮะ เราจะย้ำกันเลยครับเป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะเอาที่ผ่านใช้นะฮะปีพศ 2541 ปอปาเนี่ยให้ราคา อยู่ที่เหรียญละ80 บาทฮะ80 บาทใครมีแล้วอยากส่งขายก็ติดต่อมานะฮะพิมพ์ P.PA333 เราขึ้นทั้ง2ลายไว้ให้นะ2ลายไว้นะฮะ อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะฮะ เหรียญละ80 บาทต่อมาฮะอันดับต่อมาก็เป็นปีพศ 2542 ฮะ42ในรู้สึกว่ายอดจำนวนการผลิตเนี่ยจะอยู่ที่1 ล้านหน่วย10ร้อยพัน1,030,000 เหรียญฮะ ประมาณนั้น ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตอนปอปาไม่ประกาศรับซื้อเนี่ย ดูเหมือนจะหายากนะฮะเหรียญ10 บาทหมุนเวียนเนี่ย ที่ติดอันดับเนี่ยแต่พอช่องปอปาประกาศรับซื้อนะฮะ ไม่รู้โผล่มาจากไหนฮะ มากมายเลยทีเดียวครับมากมายก็ยังพอหมุนเวียนแล้วก็ไปแบ่งปันเก็บกันได้นะฮะใครที่ส่งมาขายปอปาเดี๋ยวปอปาก็จะประกาศ แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการไปอีกฮะเพราะว่าสำหรับช่องปอปานะฮะยังเป็นเหรียญยอดนิยมฮะเหรียญยอดนิยม ที่7อันดับเนี่ยทุกวันจะต้องมีคนมาถามขอแบ่งปันฮะฉะนั้นเหรียญก็เลยไม่พอสำหรับเหรียญ10 บาทฮะ เมื่อกี้ถึงปีนะฮะปี42ฮะปี42ครั้งแรกปอปาให้ราคาเหรียญละ20 บาทนะฮะ แต่ก็ประกาศไปหลายวันแล้วแหละแล้วก็มีแฟนส่งมาขายปอปาเนี่ยให้ราคาเหรียญละ25 บาทฮะเพราะปอปาก็จะพยายาม ที่จริงแล้วปอปาจะให้พยายามจะให้ราคาเนี่ย สูงต่ำอยู่ตามจำนวนการผลิตนะฮะจำนวนการผลิตต่อมานะฮะ เป็นปีพ.ศ. 2500 เมื่อกี้ ก็42ละต่อไปก็34 2534 รู้ดีกันอยู่แล้วนะฮะว่าติดอันดับกันที่เท่าไหร่ยอดจำนวนก็คงจะไม่ต้องพูดทั้งหมดนะเพราะเวลาจะไม่พอนะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆรายการของปอปาเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วพ.ศ. 2534 ฮะปอปา ก็คงยังให้ราคา20 บาทเหมือนเดิมฮะไม่มีลดฮะถึงจะยังไม่เพิ่มแต่ปอปาก็ไม่มีลดสำหรับเหรียญ10 บาทนะฮะที่ผ่านใช้ที่ปอปาประกาศรับซื้อไปเนี่ย เหรียญเข้ามาแล้วปอปาไม่มีขอลดจะลดราคาลงโดยไม่ คือไม่ตัดรอนท่านผู้ชมก็คือให้20 บาทก็20 บาทไป34แล้วนะฮะต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2543 ฮะ วันก่อนนะฮะ มีลูกค้าส่งมาให้ ท่านผู้ชม50 เหรียญฮะ คือจะให้เป็น100 เหรียญด้วยซ้ำแต่บังเอิญ น้องแอดมินนั้นเขาบอกว่าขอเป็นล็อตใหม่ได้ไหมเพราะว่ามีเจ้าอื่นนะทะลักเข้ามาด้วย โอเคนะใครมีพ.ศ. 2543 นะฮะก็ราคา20 บาท แล้วก็เป็นพ.ศ. 2500 พอ43แล้วท่านผู้ชม ก็มา53นะ53 ปีพ.ศ. 2553 เป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่นะท่านผู้ชมปี53เนี่ยเป็นจะเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ละหลายคนคงรู้จักอยู่แล้วฮะ ปีพ.ศ. 2553 เนี่ย เขาจะเป็นรูปแบบของพระเศียรใหญ่แล้วนะฮะ เพราะว่ายอดจำนวนการผลิตน้อย ติดอันดับก็ไล่ลงมานะฮะปีพ.ศ. 2553 นะปอปาก็ยังให้ราคา20 บาทนะฮะ20 บาท ใครที่มีนะฮะแล้วก็เป็นพ.ศ. 2544นะท่านผู้ชมพ.ศ. 2544 เนี่ย ปอปาก็ให้ราคาเหรียญละ20 บาทเท่ากัน ยังเท่ากันอยู่นะฮะถึงจะเป็นอันดับลงมาล่างๆแล้วปอปาก็ยังให้นะถัวเฉลี่ยให้นะท่านผู้ชมทั้งที่หาพบเจอได้ง่ายนะก็ครั้งก่อนมีพี่คนหนึ่งส่งมาถึง ทั้งปีพ.ศ. 44 กับ 43 อย่างละ50 เหรียญ อย่างละ50 เหรียญ แต่ก็ใกล้หมดแล้วท่านผู้ชมใกล้หมดแล้วถือว่าจะขาดแล้วนะฮะ ถึงพ.ศ. 44 แล้วใช่ไหมฮะก็ยังให้ราคา20 บาทแล้วต่อมาฮะหลังจาก 44 เนี่ยก็จะเป็นพ.ศ. 2554 ที่ติดอันดับ แล้วก็พ.ศ. 2540 ก็ติดอันดับแต่ว่าปอปานั้น กำลังเปิดขายปีพ.ศ.
2540 กับพ.ศ. 2554 2 พ.ศ. นี้นั้นปอปาลองเปิดราคาดูฮะลองเปิดราคาดูซิว่า เมื่อเปิดจำหน่ายขายเท่านี้แล้วปอปาจะซื้อเข้าได้เท่าไหร่ ก็คือปอปาขายแล้วนะฮะจำหน่ายขายแล้วเพื่อดูราคาที่ปอปาขายออกไปนั้นจะมีแฟนๆรายการเนี่ย ตอบรับไหม ก็ค่อนข้างจะได้ท่านผู้ชมนะครับแต่การที่เราเปิดรับซื้อเนี่ยต้องขายออกก่อนนะฮะต้องขายออกดูก่อนเท่าที่เหรียญที่ปอปามีอยู่นะต้องลองขายออกดูเพราะเป็นเหรียญติดอันดับฮะ54กับ40นะฮะ ถ้าไม่ประกาศขายก่อนเนี่ยเราจะตั้งราคารับซื้อลำบาก เพราะเป็นเหรียญที่ติดอันดับท้ายๆนะฮะติดอันดับท้ายๆเชื่อว่า ถ้าปอปาประกาศรับซื้อเนี่ยมีเข้ามาอย่างแน่นอนแต่ปอปา จะขายออกได้เท่าไหร่ แล้วก็มาบวกลบคูณหารในราคารับซื้อนะฮะถ้ารับซื้อไปมั่วๆเนี่ย ถ้าเหรียญเข้ามาเยอะๆท่านผู้ชมเชื่ออยู่แล้วฮะผลิตออกมา54ใน3ล้านเหรียญ ก็ยังพอทนนะแต่ไปเจอปี40กับ36เนี่ยอันดับที่9ที่10เนี่ย ท่านผู้ชมฮะดีไม่ดีเหรียญละไม่กี่บาทด้วยนะครับ ใครจะบอกว่าหายากนะคือก่อนสำหรับปีท้ายๆนะ9ล้านเหรียญกว่าๆกับ10ล้านเหรียญนะปี36เนี่ย ปอปาก็ต้องคอยเรียบเรียงฮะเพราะว่าถ้าประกาศอะไรพลาดผิดไปแล้วเนี่ย ก็จะมีแฟนๆมา แสดงความคิดเห็นนะฮะฉะนั้นปอปาขายออกแล้วแต่ปอปายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะสำหรับเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2554 กับพ.ศ. 2540 อันดับที่10เนี่ย ปี36ฮะปอปายังไม่อยากจะพูดถึงเขาครับเพราะว่าเขาจะได้เหรียญละกี่บาทเองถ้ารับซื้อนะฮะแล้วปอปาจะขายออกเหรียญละกี่บาทฉะนั้น ใครที่ถือปี54กับ40และ36อยู่เนี่ย ทำใจนะฮะ ว่าราคาเขาจะไม่ได้สูงไป ตัวพี่ๆเขานะฮะเพราะว่าราคายอดจำนวนการผลิตมากท่านผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยปอปาเนี่ยเก็บที่จริงปอปาไม่ใช่มาเปิดช่องแล้ว มาประกาศรับซื้อเลยปอปานี่เก็บมาเป็น10ปีแล้วฮะ10ปีจนปอปาต้องก่อนจะมาทำช่อง YouTube นะฮะ เก็บฮะเก็บเป็น จากปี54ลงไปนะท่านผู้ชมเป็นพันๆเหรียญนะฮะ54 40 36เนี่ยท่านผู้ชมฮะเวลาก่อนมาทำ YouTube เป็นพ่อปอปานี่เป็นพ่อค้านะฮะก็จะนำเงินอันออกไปลงทุนต่อเหรียญไหนเก็บไว้เป็นเรื่องธรรมดาคนเก็บสะสมเหรียญเนี่ย10อันดับหายากไม่ใช่เป็นเลยฮะถ้าจะต้องมีความจำเป็นต้องเอาเงินไปใช้ก่อนนะก็ต้องเลือกอันดับท้ายใช่ไหมฮะอันดับที่10อันดับที่9อันดับที่8ไล่ลงมาถ้าคุณเราต้องใช้จ่ายเพราะว่าช่วงก่อนปอปาไม่ได้ทำช่อง YouTube แล้วมาเปิดรับซื้อเหรียญแต่ปอปานี่เก็บสะสมมาปีนี้รู้สึกจะเป็นที่14แล้วฮะปอปาก็เก็บมาเรื่อยๆปอปาเป็นคนชอบเหรียญปอปาก็ดูช่องนั้นดูช่องนี้ของ YouTube เข้าไปศึกษาว่าเหรียญชนิดเท่านี้เท่านี้ จะพศไหนผลิตน้อย ป.ปาก็ มาทำบันทึกไว้แล้วป.ปาก็เก็บมาเป็น10กว่าปี พอป.ปาเนี่ย มาสร้างช่องสำเร็จได้รับอนุมัติแล้วป.ปาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ เราก็มีเหรียญสะสมไปเยอะเก็บไปเยอะ ก็เลยลองเอามาประกาศขายเมื่อประมาณวันที่4เดือนกุมภาพันธ์ครั้งแรกฮะ แล้วก็มีแฟนๆตอบรับเพราะว่าช่องของป.ปานั้นก็เป็นคนเป็นที่รู้จักพออยู่พอสมควรนะตั้งแต่เป็นช่องนำเสนอ โอเคฮะนะฉะนั้นใครที่มีเหรียญ10 บาท2 สีที่หายากตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 31นี่ป.ปาย้ำนะฮะใครมี ป.ปาให้เหรียญละ700ถึง 1,000 บาท ถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวลองส่งรูปมานะฮะส่งรูปมาเข้า มาตรวจสอบแล้วก็มาประเมินราคากับน้องแอดมิน700ถึง 1,000 บาทย้ำปี31นะฮะ700ถึง 1,000 บาทใครมีนะฮะใครมีก็ส่งเข้ามาถ้าคิดว่าจะแบ่งปันให้กับป.ปานะฮะป.ปาให้ราคา700ถึง 1,000 บาทปี31นั้นป.ปาต้องการเป็นอย่างมากฮะ แต่700ถึง 1,000 บาทเนี่ย นายกส่งมา1เหรียญนายขอส่งมา1เหรียญถ้าสภาพผิวไม่เท่าเทียมกันนะท่านผู้ชมอันไหนสภาพผิวแย่กว่าก็จะอยู่ในเกณฑ์ของ700ถ้าสภาพผิวดีกว่าป.ปาก็จะให้800 900ถ้าสวยๆเลยก็ 1,000 บาทฉะนั้น ก็จงเข้าใจนะว่าปีเดียวกัน แต่ การ ความใหม่ความเก่าสภาพของผิวเหรียญก็ไม่เท่ากัน ไม่เป๊ะหรอกท่านผู้ชมนะฉะนั้นสังเกตดูว่าบางร้านบางพศบางร้านเขาเปิดรับซื้อเขาจะให้ราคาจาก500ถึง700 700ถึง 1,200 ทำไมต้องให้ราคาอย่างนั้นฮะ ก็คือถ้าให้ราคาสูงไปเลยเนี่ย คือเขาเจอเหรียญที่ไม่สวยใช่ไหมฮะเขาก็ต้อง จอดท่านผู้ชมท่านจงเข้าใจนะฮะบางคนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจตรงที่ว่าให้ราคา700ถึง 1,000 บาทเนี่ย เหรียญเจ้าของเหรียญเนี่ยเห็นเหรียญตัวเองก็จะเอา 1,000 บาทเอา 1,000 บาทนะแต่ไม่ใช่นะผู้ชมบางครั้งอย่างช่อง YouTube เนี่ยเขามาก็ต้องมาจำหน่ายขายต่อประกาศกว่าจะได้ขายใช่ไหมดีไม่ดีเนี่ยคนที่เขาจะสะสมเขาซื้อไปนะฮะเขาก็ดูเป็น สภาพไม่สวยเลยเนี่ย ก็ยัง เจ้าของช่องก็ยังตั้งซะสูงลิบเลยเนี่ยแล้ว ก็คือท่านผู้ชมฮะมันเขาคงคิดว่าจะไม่สมเหตุสมผลกับระหว่างเหรียญกับราคาฉะนั้นจงเข้าใจนิดนึงนะฮะเหรียญที่ท่านถืออยู่แล้วก็เอาง่ายว่าทั้งช่องป.ปาตีราคาไปให้แล้วเนี่ยฮะอย่าง700ถึง 1,000 บาทป.ปาอาจจะตีให้800 700 900หรือ 1,000 บาท ก็บางครั้งก็ นะก็ต้องเข้าใจท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจฮะแต่ถ้าว่ามาให้ป.ปลาดูแล้วป.ปลาให้800ถ้าที่อื่นให้900ฮะ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ เจ้าของทรัพย์สินหรือเจ้าของเหรียญเนี่ยก็ต้องอยากได้ราคาฉะนั้นทางไหนราคาดีกว่าก็ไม่เป็นไรฮะเราก็แบ่งปันช่องอื่นไปแต่วันหลังจะเอาปีพศอื่นมาขายกับป.ปลาก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ เจ้าของช่องเขาตั้งราคาขึ้นมานะตรงไหนได้ราคาสูงก็ขายให้กับทางนั้นไปนะมันเป็นของหมุนเวียนนะท่านผู้ชมของหมุนเวียนเขาก็ประกาศรับซื้อป.ปลาก็ประกาศรับซื้อ ก็จะแตกต่างกันในราคาเล็กน้อยนะฮะเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้น ก็จบแล้วนะคลิปนี้สำหรับการมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท2สีปีพอ รวมแล้วทั้ง7พศนะฮะสำหรับอันดับที่8 9 10ป.ปลายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะเพียงแต่ป.ปลานั้นลองเอาปี54กับ40มาจำหน่ายแบ่งปันดูก่อนถ้ามีแฟนๆต้องการเก็บไปสะสม โดยที่ป.ปลาประกาศจำหน่ายขายไปในราคาเหรียญละเท่านี้ เมื่อขายได้อยู่ตัวป.ปลาจะรู้ว่าเหรียญนี้พอที่จะประกาศรับซื้อเข้า ซื้อมาแล้วไม่กอง ไม่มากมายก่ายกองเพราะว่า มันเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะ อันดับล่างๆก็ต้องสูงแล้วนะฮะยอดจำนวนการผลิตฉะนั้นเข้าใจนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่มีฮะ ผมว่าถ้าประกาศรับซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องไหนรวมช่องประปานถ้าประกาศรับซื้อปั๊บ52พศนี้นั้นยังไงก็ต้องหาพบเจอได้มากกว่าปี41 42อยู่แล้วแหละฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตมันต่างกัน นะปีต้นๆก็แค่1 ล้านเหรียญ แต่สำหรับปี36ปี40ปี53เนี่ย36เนี่ย10 ล้านเหรียญนะท่านผู้ชม ขนาด ปี41อ่ะ900,000นะฮะยังเข้ามาหาช่อง YouTube ต่างๆรวมช่องป.ปลาเนี่ยป.ปลาเชื่อเลยว่า มีฮะมี หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาเลยปี41 42เนี่ยระดับ1 ล้านเหรียญนะฮะแต่ถ้า10 ล้านเหรียญเนี่ยใครที่มีอยู่ก็ทำใจนะฮะแม้กระทั่งตัวป.ปลาคงจะไม่กล้าซื้อในราคาเหมือนปีต้นๆนะครับหรือว่าจะประกาศรับซื้อวันไหนป.ปลาขอดูก่อน เพราะว่าแฟนๆรายการเชื่อว่าคนที่ชอบสะสมเหรียญเนี่ยเขาต้องเจอมีกันเกือบทุกคนอยู่แล้วฮะสำหรับปีด้านล่างๆเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดา อะไรที่ผลิตมากฮะราคามันไม่สูงท่านผู้ชมนะอะไรที่เห็นมากเนี่ยมันไม่มีราคาอยู่แล้วแหละฮะนะครับมันก็มีราคาต่ำไปตามจำนวนการผลิตอันนี้พูดถึงสำหรับ ของหายากที่ติด อันดับนะฮะ ฉะนั้นที่ผ่านมาป.ปลายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะ54กับ40เพียงแต่ลองมาจำหน่ายขายออก เมื่อจำหน่ายขายออกได้ราคาเท่านี้แฟนๆยอมรับได้ป.ปลาก็จะได้ไปตั้งราคารับซื้อขึ้นมา จะช้าหรือเร็วก็คอยติดตามดูนะฮะ ครบแล้วนะฮะ7อันดับที่ป.ปลาประกาศรับซื้อใครมีนะฮะก็ติดต่อป.ปลามาเนาะติดต่อป.ปลามา ย้ำนะปี 31 เนี่ยป.ปาให้เหรียญละ700ถึง 1,000 บาท ลองนะใครมีก็ส่งรูปเข้ามาตรวจสอบดูนะฮะ คลิปนี้เราคงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ